สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมก็แวะเวียนมาที่ปตทพุทธมณฑล นะครับ ที่อยู่แถววัดสุวรรณาราม นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ฝนตกครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ยังมีความ ชุ่มฉ่ำอยู่ตามต้นไม้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วผมก็จะไปผมยังติดใจ นกกระจอกที่หลับนอนอยู่บนต้นไม้เนี่ยครับฝนตกเขาก็ไม่ยอมไปไหนนะครับท่านผู้ชม เราก็ตามมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ข้างบนก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ อ่า นู่นครับ เต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม เออ ที่หลับที่นอนในร่มมีเยอะแยะไม่ไปนอนนะครับมานอนอยู่ ที่ต้นไม้ครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ก็อยู่ใกล้ๆเองครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็โค้ดมาใกล้ๆอ่าตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ อ่า นะครับ หลับสบายเลย ครับผมนี่ก็อยู่ใกล้ๆเองนะครับ อ่า อ่า นี่ก็ยิ่งอยู่ใกล้ครับท่านผู้ชมครับ อืม อ่า หุ่นเยอะแยะไปหมดเลย อ่า ครับ ไม่รู้ตัวว่าเป็นดาราครับ อยู่ข้างบน เต็มไปหมดครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้นิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ หลับสบายเลย ครับนี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพก็ชีวิตแปลกๆนะครับ ในร่มมีไม่ยอมเข้าไปหลับไปนอนมานอนที่ต้นไม้ อ่า ครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ